มีของหลายภาษาอย่างที่พระอาจารย์ก็ได้แจ้งเอาไว้ ก็เลยสงสัยว่าจริงๆในในโลกนี้มีพระไตรปิฎกกี่ฉบับคะแล้วฉบับไหนใกล้เคียงกับเขาเรียกว่าคำสอนดั้งเดิมที่สุดคะ
คือถ้าเอาตัวเป็นฉบับฉบับไม่ใช่เรื่องแปลนะเป็นฉบับเลยเนี่ยหลักๆเนี่ยมีอยู่สามฉบับก็คือหนึ่งฉบับบาลีของเราเองอันนี้จะ
ค่ะ
ใกล้เคียงคำสอนดั้งเดิมพระพุทธเจ้ามากที่สุด
อ๋อ
ถัดมาคือฉบับจีน ฉบับจีนเนี่ย ไม่เชิงเป็นพระไตรปิฎกทีเดียวแต่เขาใช้คำว่าต้าจั้งจริงแปลว่า ขุมคลังคัมภีร์แปลว่าคลังคัมภีร์เนี่ย คลังคัมภีร์ใหญ่ต้าแปลว่าใหญ่จั้งแปลว่าคัมภีร์แปลว่าปิฎกนะ
อืม
ครับ
แล้วก็จริงแปลว่าคัมภีร์ ปิฎกแปลว่าตะกร้าเนี่ยหรือว่าคลังก็ได้เป็นคลังแห่งคัมภีร์ใหญ่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะต้องจริงค่ะ
โอ้
คือเขาจะรวมสัพพะคัมภีร์พุทธศาสนาทั้งหลายเท่าที่เขารวมได้
ครับ
เช่นของเถรวาทมหายานเองก็อยู่ในนั้นด้วย
อืม
อืม
ทีฆนิกายมัชฌิมานิกายสังยุตตนิกายทุตตนิกายเขาอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ
อืม
อยู่ในเล่มหนึ่งเล่มสองพระวินัยปิฎกของเราก็อยู่
อืม
โดยไม่ได้มีแค่ของ พุทธศาสนานิกายเดียวนะ
ค่ะ
ของหลายๆนิกายไปอยู่ในพระไตรปิฎกจีนคือมีกี่ชุดเขาเอาหมดเลยอย่างพระวินัยปิฎกเนี่ยของนิกายธรรมคุปนิกายมหิสาสกะ
อืม
นิกายมหาสังคิกะ
ค่ะ
นิกายสัพพติกะวาทะมูลสัพพติกะวาทะนี่เป็นต้น
ค่ะ โอ้โห
ฟังชื่อแปลกๆอย่าเพิ่งตกใจนะเอาเป็นว่าพุทธศาสนานิกายต่างๆเนี่ยมีพระวินัยปิฎกของตัวเองกี่ชุด
ค่ะ
ครับ
เนื้อหาเกือบจะเหมือนกันหมดมีต่างในรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขารวมทุกชุดใส่อยู่ในคลังคัมภีร์ใหญ่หมดเลย
อืม
สูตรเดียวกันมีห้าฉบับใส่หมดทั้งห้าฉบับ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าเลือกเอาฉบับเดียวนะเจอที่ไหนมีอะไรจับใส่ในนี้หมด
อืม เก็บเอาไว้ก่อน
ถึงเรียกว่าเป็นคลังคัมภีร์ใหญ่เ
คลัง
อื
ป็นอย่างนี้
ม
แล้วไม่เฉพาะของคำสอนดั้งเดิมแม้คำสอนยุคหลังของพระอาจารย์รุ่นหลังที่แต่งขึ้นมา
ครับ
เช่นของนิกายฝ่ายมหายานโยคาจาระมาธยามิกะ
ค่ะ
นิกายเซนนิกายสุขาวดี สารพัดทั้งหมดเขารวมอยู่ในนี้หมดเลยเป็นเนื้อหามันเยอะมากมหาศาลเลยเนี่ย
อืม
นั่นคือพระไตรปิฎกจีนรวบรวมคำสอนที่หลากหลายเกี่ยวกับพุทธศาสนาเอาไว้หมด
ครับ
ค่ะ
ถัดมาคือทิเบต
โอ้โห
นี่ก็ไม่แพ้จีนเหมือนกัน
ค่ะ
รวมสัพพะคัมภีร์ทั้งหลายอยู่ในพระไตรปิฎกทิเบตเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
งั้นชุดใหญ่ๆในโลกก็มีสามชุดเนี่ยบาลีจีนแล้วก็ทิเบต
ทิเบต
ครับ
ส่วนนอกเหนือจากนั้นจะเป็นลักษณะเป็นคัมภีร์คัมภีร์เป็นเล่มๆไม่ได้ครบทั้งชุด
ค่ะ
เช่นสันสกฤตก็มีอยู่หลายคัมภีร์เหมือนกันหรือว่าภาษาโบราณเช่นคันธาลีนี่ก็มีธรรม
อืม
อืม
บทภาษาคันธาลีก็ถือว่าเป็นธรรมบทฉบับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป
โอ้
อ๋อ
แต่ว่ามันแยกเป็นส่วนๆภาษาโบราณมันไม่ได้ครบทั้งพระไตรปิฎกทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น
อืม
น่าเชื่อถือในแง่ที่ว่าความเก่าแก่ใกล้เคียงคำสอนดั้งเดิมแล้วก็พระไตรปิฎกบาลีของเราเอง
เอ๊
สุด
เป็นอย่าง
ะเยี่ยม
ยอด
นั้น
ที่สุด
ฟังแล้วชื่นใจว่าของเรานี่สุดยอดแต่ทำไมในขณะเดียวกันที่ว่าสุดยอดนะครับในเมืองไทยเองกลับมีภาษากลับมีพระไตรปิฎกนะครับที่เป็นภาษาไทยเนี่ยหลายฉบับมากเลยบางทีก็เล่มเขียวเล่มแดงเล่มน้ำเงินเล่มขาวหรือแม้แต่เล่มสีน้ำตาลทำไมต้องมีหลายฉบับไม่เป็นฉบับเดียวล่ะครับอาจารย์
ค่ะ
คืออย่างนี้
ครับ
ต้นฉบับคือพระไตรปิฎกบาลีเหมือนกัน
ครับ
แต่พระไตรปิฎกบาลีเองก็มีหลายฉบับเช่นฉบับสยามรัฐของไทย เราก็ตรวจชำระโดยอาศัยใบลานเก่าๆของเรานะ
อืม
หรือว่าฉบับพม่า คราวชัตตสังเฮนาเนี่ยเมื่อปีสองสี่เก้าเก้าเขาก็เอาพระไตรปิฎกชุดต่างๆมา
ค่ะ
เทียบเคียงกัน มีบางจุดเช่นสระอิสระอีต่างกันบ้างเขามาดูว่าตรงไหนน่าจะถูกที่สุด
ค่ะ
แล้วกำหนดขึ้นมาเห็นรายละเอียดพระไตรปิฎกแต่ละฉบับก็มีความต่างในรายละเอียดเล็กๆน้อย
อืม
แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เหมือนกันหมด
อืม
ต่างในรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนื้อหาสาระสำคัญตรงกัน
ค่ะ
คราวนี้ตัวต้นนี่คือตัวต้นฉบับบาลี
ครับ
พอมีต้นฉบับบาลีแล้วการเอามาแปลเป็นภาษาไทยก็มีการทำหลายวาระเช่นบางอันก็เป็นฉบับเก่าแต่ว่าผ่านมาคนรุ่นหลังๆเห็นว่าเอ๊ะภาษามันชักจะอ่านยาก
ค่ะ
อืม
น่าจะมาแปลใหม่เพื่อเฉลิมฉลองคราว กรุงรัตนโกสินทร์สร้างครบสองร้อยปีแล้วก็มีหนึ่งฉบับ
ครับ
ฉลองที่ในหลวงท่านครองราชย์ครบ
อ๋อ
ทรงพระชนมายุหกสิบพรรษาก็สองห้าสามศูนย์อีกหนึ่งฉบับ
ค่ะ
อืม
คือในวาระโอกาสสำคัญแล้วก็แปลมาทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
อืม
อืม
เลยมีการแปลหลายสำนวน
ค่ะ
อืม
แต่สาระจริงๆก็คือตรงกันนั่นแหละแต่ว่าสำนวน
อ๋อ
อ๋อ
การแปลเท่านั้นเอง
ครับ
รูปแบบต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆในรายละเอียดเหมือนเราเอาหนังสือภาษาอังกฤษมาแปลเนี่ยสามคนแปลก็สามสำนวนเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าต้นฉบับ
ค่ะ
อืม
ก็คืออันเดียวกันคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ากี่ฉบับไม่สำคัญสำคัญว่าพวกเราเนี่ยเอาสักฉบับหนึ่งมาอ่านอ่านซะก่อนนะ
อืม อ่านซะหน่อย
ประเด็นเลยเอา
สักฉบับหนึ่งเจริญพร
ครับ
ค่ะทราบมาว่าที่วัดพระธรรมกายมีการทำงานด้านวิชาการเกี่ยวกับพระไตรปิฎกเนี่ยกับประเทศอื่นๆด้วยสถาบันอื่นๆนะคะอยากจะทราบว่ามีประเทศไหนบ้างคะแล้วก็ทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
เรามีการทำหลายโครงการเริ่มตั้งแต่โครงการพระไตรปิฎกคอมพิวเตอร์
อืม
คือเราร่วมมือกับสมาคมบาลีปกรณ์ภาษาอังกฤษชื่อเขาชื่อ Pali Text Society นะ
ค่ะ
แห่งประเทศอังกฤษที่ตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ประเทศอังกฤษก็จริงแต่ความจริงเป็นสมาคมที่รวมนักวิชาการพุทธศาสนาเนี่ยทั่วโลกเลย
โอ้โห
เป็นสมาชิก ทั้งตะวันออกทั้งตะวันตก แล้วก็ร่วมมือกันมีวัตถุประสงค์เพื่อจะผลิตหนังสือ บาลี
อืม
ทั้งบาลีโดยตรงทั้งอรรถกถา ฎีกาแล้วก็การแปลมาเป็นภาษานี่เป็นต้น
ค่ะ
ในแง่เชิงวิชาการถือว่าหนังสือพระไตรปิฎกที่จัดทำโดยสมาคมบาลีปกรณ์เป็นตัวบาลีอักษรโรมันแจ้งอักษรโรมันเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นฉบับที่ แพร่หลายที่สุดในโลก
อืม
นักวิชาการเวลาจะทำวิจัยก็จะต้องใช้ฉบับนี้อ้างอิงเพราะว่าอ้างอิงแล้วนักวิชาการคนอื่นเขารู้เรื่องด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อ
งั้นเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางมากที่สุดในโลก
ค่ะ
ใช้อ้างอิงถึงในมุมวิชาการมากที่สุด เราก็ร่วมมือกับสมาคมบาลีปกรณ์ นี้โดยเอาข้อมูลพระไตรปิฎกเขาเนี่ยมาใส่ลงในคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ครับ
จะได้สะดวกในการค้นคว้านักวิชาการอยากจะรู้เรื่องอะไรปั๊บพิมพ์คำนั้นลงไปปุ๊บเนี่ยกดปุ่มปั๊บเนี่ยทุกอย่างมาเลย
ค่ะ ขึ้นมาเลย
เจอศัพท์ไม่รู้ปั๊บไม่ต้องไปเปิดดิกคลิกขวาทีเดียวปั๊บคำแปลดิกชันนารีพรึบขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้โห
อ๋อสะดวก
ในทุก
ยอดเยี่ยม
มากเลย
อย่างเนี่ยสะดวกมากเนี่ยออกไปแล้ว ก็ได้รับการตอบรับจากนักวิชาการอย่างมหาศาลเลยเรามีนักวิชาการประมาณห้าสิบท่าน
อืม
professor ทั้งหลายจากมหาลัย
ค่ะ
ต่างๆของโลกเนี่ยจำนวนมากเป็นที่ปรึกษาในโครงการนี้นะ
โหค่ะ
ครับ
ออกไปแล้วก็สร้างความ ตื่นตัวแล้วก็ความคึกคักในการวิจัยพุทธศาสนาเถรวาทเราเองในวงวิชาการโลกอย่างมากเลย
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราทำมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจากพระไตรปิฎกก็มาอรรถกถาจะไล่ไปฎีกา
อืม
ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถแปลงอักษรเป็นตัวหนังสือต่างๆได้ จากต้นฉบับอักษรโรมันกดปุ่มเดียวปั๊บทั้งหมดเปลี่ยนภาษาไทยหมดเลย
โอ
โอ้โ
เป็นบาลีอักษรไทยกด
้
ห
ปุ่มเดียวปั๊บเป็นตัวอักษรพม่ากดปุ่มหนึ่งปั๊บเป็นอักษรขอม
โอ้โห
โอ้
อืม
สามารถเปลี่ยนอักษรปุ๊บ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 ได้ทันทีนั่น
โหดีมากเลย โอ้
อืม
คืออย่างนั้นนั่นของสมาคมบาลีปกรณ์
โห ค่ะ
อันที่สองคือเราก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยโตเกียวที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
เอาข้อมูลในพระไตรปิฎกคอมพิวเตอร์ บาลีเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปเชื่อมโยงกับข้อมูลในพระไตรปิฎกจีน ว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกบาลีเราตรงนี้
อืม
ตรงกับเนื้อหาในพระไตรปิฎกจีนตรงไหนสูตรไหน แล้วก็จับแมทกันถึงคราวเรียกภาษาบาลีขึ้นมาปั๊บอยากจะรู้ว่าข้อความตรงนี้เนี่ย ในพระไตรปิฎกจีนกล่าวว่ายังไงกดปุ่มปั๊บภาษาจีนก็ผึบขึ้นมาเทียบข้างๆเลย
โอ้โห
โอ้โฮ
ให้ดูเทียบกันได้เนี่ยก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างพระไตรปิฎกบาลีและพระไตรปิฎกจีนครั้งแรกของโลก
อืม
อืม
ก็เราเซ็นสัญญาไปเมื่อปีที่แล้วเราจำมาได้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
วันธรรมชัย ยี่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดสิงหา เนื่องในวันธรรมชัยสองห้าห้าสองนี้
ครับ
เราก็จะมีการ เซ็นสัญญาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
อื
โอ้
ม
ซึ่งก็คือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
จะร่วมมือกันแปลพระไตรปิฎกบาลีเนี่ยเป็นภาษาจีน
โอ้โห
ไม่ใช่พระไตรปิฎกจีนนะ
ครับ
ค่ะ
เอาพระไตรปิฎกบาลีของเราเนี่ยที่เป็นคำสั่งดั้งเดิมพุทธเจ้าเนี่ยแปลเป็นภาษาจีนปัจจุบัน
อ
โอ
ใช้ภา
ื
้
ษาปัจจุบันเลยเพื่อให้คนจีน
ม
พันสามร้อย กว่าล้านคนสามารถเข้าถึงคำสอนดั้งเดิมพุทธเจ้าได้
โห
ใครอยากจะรู้พุทธเจ้าสอนอะไรเปิดอ่านรู้เรื่องหมดเพราะใช้ภาษาปัจจุบัน
อื
ค่ะ
ม
มหาวิทยาลัยปักกิ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศของประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
แต่ละที่ที่เราจับมือกันด้วยคือเป็นแบบสุดยอดของประเทศนั้นหมดเลย
อืม
อืม
สมาคมบาลีปกรณ์คือสมาคมที่ทำงานพุทธศาสนาเถรวาทอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ครับ
มหาวิทยาลัยโตเกียวคือมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
มหาวิทยาลัยปักกิ่งก็คือมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศจีน
ค่ะ
คนจีนมีพันสามร้อยกว่าล้านคนเนี่ย ทุกคนเยาวชนทุกคนใฝ่ฝันว่าโตขึ้นอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
อืม
แต่คนที่สามารถเข้าไปเรียนได้จริงๆ
อืม เข้าไปได้
ปริญญาตรีเนี่ยปีนึงมีแค่สามพันกว่าคน
โอ
โอ้โห
้
คิดดูคนจีนเขาพันสามร้อยกว่าล้านแต่ปีนึงเข้าไปเรียนได้สามพันกว่าคนเนี่ย
ครับ อืม
คือต้องคัดหัวกะทิของหัวกะทิจริง
ครับ
อืม
ๆก็ครั้งนี้เขาสนใจมาร่วมกับเราเพราะว่า มีนักศึกษาดวงตะวันสันติภาพของเรา ท่านหนึ่ง ก็ไปเรียนที่ไต้หวันก่อนไปช่วยงานเป็นอุบาสิกาที่ศูนย์ที่ไต้หวันเราวัดเราที่ไต้หวันนี่นะ
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนาไปด้วยจนกระทั่งจบโทที่ไต้หวันผลการวิจัยดีมาก
อืม
ได้รับเชิญไปแสดงผลงานทางวิชาการที่ประเทศจีนพอแสดงเสร็จ
อืม โอ้โห
professor ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งสนใจ บอก มาเรียนที่นี่เลย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ให้ทุนเรียนเรียนฟรี
โอ้
ที่พักฟรีอาหารฟรีแถมมี pocket money อีก
โอ้
โอ้โหชื่นใจ
คือเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาให้หมดเลยทุกอย่าง
ครับ
ไปเรียนปริญญาเอกทางพุทธศาสนาที่นั่น
อืม
แล้วพอไปอยู่ที่นั่นปั๊บก็เป็นผู้เชื่อมสัมพันธ์พออาจารย์เขารู้ว่าโอ้โหที่วัดพระธรรมกายกำลังมีโครงการนี้อยู่นะ เขาสนใจมากเลยบอกว่าขออย่าจับมือคนอื่นนะโปรดจับมือกับมหาลัยปักกิ่ง
โอ้โ
โอ้โ
ร่วมกันทำเถิด
ห
ห
แล้วก็แปลพระไตรปิฎกบาลีเป็นภาษาจีน
โอ
เราบ้อกเออเราก็สนใจสิ
ครับ
ทำเสร็จเรียบร้อยใช้ชื่อว่าเปยต้าเปยต้านี่คือชื่อย่อของมหาลัยปักกิ่งเหมือนกับประเทศไทยบอกจุฬาเขาก็รู้อย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
บอกเปยต้าคือมหาลัยปักกิ่งเนี่ยพูดเปยต้าคำเดียวคนจีนทั้งพันสองร้อยล้านคนรู้จักหมดเลย
อ๋อ รู้หมดเลย
อืม
เครดิตอันดับหนึ่ง
อื
โอ้โห
อืมแล้วก็ฟาเซิง
ม